สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนครับมื้อนี้ก็ มาพบพ้อกับผมเก่ากับช่องอัครวินทร์พากินพาทำนะครับผม มื้อนี้ก็ได้ซอยจุพี่น้องนี่ คันแทนานะครับสามสิบกีบแล้วก็ เนื้อครับผมก็สิเป็นเนื้อติดมันแน่นะครับนี่ ก็สวัสดีวันสงกรานต์ครับผมกับบรรยากาศ สวนผักนะครับ ผักสวนครัวลวกกินได้ครับผมพี่น้อง เอาครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเข้ามากินข้าวกันเลยมาพี่น้องมา ข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้องนี่มันเป็นติ๊บเขาชาแนลครับลืมพี่น้อง อ่ะ ซิมแจ่วคนครับ หืม ขมแสบพี่น้อง เอาไม่วันกับธรรมชาตินะครับเนาะ อ่ะมา แสบคือเก่าพี่น้อง สดๆครับ เนื้องัวใหม่ๆพี่น้อง ปลูกเองนะครับหนึ่งพักแม่เพิ่นปลูกไว้ เนื้อวัว บิ๊บ อากาศร้อนพี่น้อง สามสิบกีบ สามสิบกีบพันเนื้อพี่น้องเอา ลองเบิ่ง อืม โอ้ ขนาด ยังบ่ได้เลยครับยังหอดปานนี้ เจ้าคมดีครับ ครับพี่น้องผักกระโดนนะครับ ผักกระโดนน้ำ รสชาติเป็นฝาดๆนะครับ สามสิบกลีบจับลงไป ลองเนื้อที่มันพี่น้องมันสิแสบบ่ กับแจ่วขมๆครับอ่าจับลงไป อืม มันสิออกมันๆครับ ก็แซ่บไปอีกแบบนะครับผม บรรยากาศดีป่ะครับบ้านนอกบ้านเฮาครับผม อืม เจ้ากระแสบมาบ้านเฮายังกระแสบพี่น้อง อืม เนื้อแตกสะเลยครับ ต้องขออภัยคนที่บ่กินดิบนะครับผม อย่าลืมเข้าไปติดตามให้กำลังใจนะครับ นะ นี่ผักโหระพา คันแทนา จับลงไป เป็นกรุบๆนะครับผม อ่าเผ็ด สามสิบกีบ อืม แซ่บคือเก่าพี่น้อง โอ้โหเผ็ดพี่น้องเผ็ด มาพริกเขาแม่ เผ็ดคัก สดๆเลยพี่น้อง อืม สับพืชก็ สามสิบกีบเอ้ยประมาณนั่นก็ คันไทยหน้าพี่น้อง เอายกตอนพี่น้อง พริกบาทเท่าไหม มันที่ตลาดครัวเองครับเพชรครับ ขนาดผมกินเพชรนี่เลย ยังสูงอะไร อืม แซ่บพูดกับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับผมกสิเดขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยเพชรครับครับผมกะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมให้กำลังใจบ่าวเอ็มโดยการ เข้าไปกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ สิริพลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมกะ สำหรับคลิปนี้กะ สิริขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับผม ให้พี่น้องมวลซืนโฮเซลนะครับผมสู้ๆครับ บ๊ายบายครับ